มัดอะไรไว้วะเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าพี่เสือไม่น่าเลยไม่น่าไปเลย
ไม่ต้อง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 แก้เดี๋ยวเดี๋ยวหลุด
เอาพี่เสือ
เอาที่แรกอ่ะมีแผลด้วย แผลอะไร ที่หน้า
ที่แล้ว มอง
เอาให้แล้ว
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ เลยไหมเลยไหม
เชือกเชือกอีกด้านนึงมาจับตรงนี้ไว้ครับเดี๋ยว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  ปล่อยนี้นะ พอผมปล่อยนี่มันจะหลุดไปนะ ยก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 ผ้ากันผ้าก่อน ยกผ้ายก
เดี๋ยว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  ยังยังยัง ยังได้ได้ได้แนบเลย เชือกอะไรแนบเลยแนบเลย กลับมาก่อนกลับมาก่อน แล้วก็แนบเลย เออแนบเลย
ไปขึ้นแล้วลุงกลับบ้านแล้วนะ
ชายทะเล
ตรงนี้เขาเรียกแหลมรุ่งเรืองครับ
รุ่งเรือง
ครับผมแหลม
เจอศพตรงตรงตรงไหนครับเจอเจอศพตรงไหนของ
อ่าที่รับแจ้งมาเขาว่าเป็นทุ่นที่หนึ่งสีเขียวล่องเรือเมครับ ห่างจากนี้ไปประมาณสิบไมล์ทะเลครับครับผม
อันนี้เป็น เป็นชายใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าเป็นคนแถวนี้ป่ะครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่มั่นใจแต่มีติดต่อเห็นเมื่อกี้คุยกับร้อยเวรนะว่าสันนิษฐานว่าจะเป็นลูกเรือเขาหรือเปล่าเนี่ยแหละครับเดี๋ยวให้เขามาดูอีกทีนึงครับ
ครับผม
อันนี้คือไม่รู้รายละเอียดอะไรมากมาย
ครับ ศพเป็นลักษณะแบบเป็นแบบ
คว่ำหน้าครับคว่ำหน้า
คว่ำหน้า
ครับ
ห่างจากชายฝั่งประมาณ
เอ่อประมาณทุ่นทุ่นอยู่ที่ทุ่นเบอร์เขียวเบอร์หนึ่งครับ
อืมประมาณกี่กิโล
มีเรือ ของชมรม ของครูเดชอ่ะเขา เป้าไว้ให้แล้วก็มีเรือประมงลำเล็ก
ครับ
อยู่ด้วยครับ
คาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าหรือ
ก็ที่ทราบมานะเพราะว่า ต้องถามให้ตรวจสอบที่โรงพักอีกเขาว่ามีคนแจ้งหายไว้ครับเดี๋ยวต้องให้
จากอะไรครับผม
ยังไม่รู้ครับยังไม่ทราบสาเหตุการตายครับ
อ๋อ ครับ
เต้ใจเย็น เฮ้ยอย่าเบียดเต้ด้วย อย่าเบียดเต้ด้วย
ใช่ใช่พี่พูดถูก
หงายหน้าขึ้นก็ไม่จม ใจไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนที่ก่อน
ครับผม
ยังไม่ทราบสาเหตุค่ะ
อ๋อ แล้ว ครับ